เนี่ย มาพ้อพอดี มื้ออื่นเฮ็ดข้าวต้มไปวัด นี่วิธีห่อข้าวต้ม วิธีห่อข้าวต้มของยายทองสุขครับผม ครับ พี่นางแม่การ
ลงเฟซที่นี่ ลงเฟซที่นี่ ลงเฟซที่นี่
นี่วิธีห่อ เบิ่งวิธีห่อ คนเฒ่าสมัยโบราณเพิ่นห่อแบบนี้แหละครับ นี่ห่อใส่กล้วย ใส่ถั่วดำ เขาก็สิมีน้ำตาล มีถั่วดำ มีข้าวเหนียว
หม้อข้าว
ห่อ แล้วก็
อันนี้มันเหมือนบอกว่านั่นใส่
ใบตองเนาะ มาบ่ทัน มาบ่ทัน เพิ่นห่อเร็วโพด
สวยบ่ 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 สวยบ่
เบิ่งครับ
สวยบ่
นี่ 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 มันสิเป็นมัดไว้นี่เด้พี่น้อง เฮ้ย ถ้าเฮ็ดขายนี่ก็อันละ 2 บาทมั้งนี่ <laughs> นี่ครับ นี่คือถั่วดำเนาะที่คั่วแล้วก็เอาไปต้มเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่ ปะลอง
คั่วแล้วก็แช่น้ำ
คั่วแล้วก็แช่น้ำครับผม นี่ถั่วดำ นี่อันที่เฮ็ดเสร็จแล้วครับผม
กินลมบ้านเด้อมื้ออื่น
โอ้ย สิได้เข้ามาบ่บุ
เอ้า ก็สิต้มจักหน่อยก็หาเอามื้อแลง
เอาเสร็จเลยบ่ โอ้ เฮ็ดเสร็จเลยเนาะ มื้ออื่นเอาไปวัดแต่เช้า โอ้ ย้อนแสงเด้อฟังนี่ ปาดกล้วยก็จะเป็นยาวๆ เลยครับผม นี่ เฮ็ดคือข้าวต้มผัดแม่นบ่นี่ แต่บ่ได้เอาไว้คั่วเนาะ บ่ได้นึ่งข้าวคั่ว
ข้าวต้มธรรมดา
ข้าวต้มธรรมดา
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
อันนี้ข้าวต้มมัด
สุเทื่อเห็นเฮ็ดข้าวต้มอยู่นะ ยอดบักพร้าวเนาะ บ่บอกสิเอามาให้เว้ย
บ่มีเว้ย
โอ้ สิอึด อยู่หม่อง
อยู่บ้าน
อยู่โรงพยาบาลแล้ว
หาใบพร้าวบ่ได้
สองอัน ติดหน้าเฮือนกับในห้องเบิ่งโทรทัศน์เพิ่น จันแม่หาย
ค่อยมาติด
อันละจักร้อย
ก็จักก็แล้วเขาซื้อมาแล้ว
ผมยังเวฟซื้อมาหมดไม่ลองไง ยังเวฟของมันหมด บ่ได้ใส่เลย
บ่ทันใส่โทรศัพท์
งามเลยครับผมนี่
โทรศัพท์มัน
ห่ออย่างงามเลยไหมนี่
มันต้องซื้อเครื่องใหม่
ตลาดก็มัดละ 20 มัดละ 10 บาทนี่แหละ
ลงบ่ครบ
ก็จะมีสี่
บาทนี่
จะมีสี่ก้อน มัดหนึ่งจะมีสี่ก้อนนะครับ เขาบ่ได้เฮ็ดห่อใหญ่
ห่อน้อยๆ ห่อละ 5 น้อยๆ
วิถีชีวิตชาวบ้าน ชาวบ้าน วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมครับ ห่อข้าวต้มไปวัด วิธีมัด
เฮ็ดหลายที่ว่าเฮ็ดคนเดียวเนาะ
เบิ่งข้าวต้มเด้อครับ อย่าไปเบิ่งมือเพิ่น มือเพิ่นเฮ็ดงานหนักโพด
มือนี่ มืองานหนักหัวแตกก็พอแตก
เออ ข้าแต่เลี้ยงงัวซั่นแหละ เลี้ยงงัวแบกขี้ควาย
ลงยาพวกแตก
ฮอดแค่ลูกไผ่แล้วเว้ย ไผ่สองลูกไผ่แล้วเมื่อไหร่
สองลูกไผ่
ได้ถึงสองแล้วบ่ เอ้ย นี่
สวยจัง
งามแฮงของเขา
บ่แม่น 20 มัดแล้ววะนี่ ถึงบ่ ถึงอยู่บ่นี่ โอ้ งามดี
เอาไว้คนเดียวก็เลยเฮ็ดหลาย
นะครับ ไปวัดพรุ่งนี้ ทำไปวัดพรุ่งนี้ ก็จะมีวัดป่า นี่วัดป่า วัดบ้านติดอยู่นี้ วัดป่ากับข้ามวัดบ้านไปอีกประมาณ 700 เมตร <laughs> วัดติดกัน ครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สาวๆ ห่อข้าวต้ม สวัสดีครับ